ใครอยากเปลี่ยน กระบะนะครับให้เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งเดินสนามนี่มาดูที่นี่ได้ นะมีอะไรบ้างเราเดินดูหน่อย
แบบเต็ม
ดู โอ้โหดูอลังการงานสร้าง นะ สาย adventure นี่ โทษครับไอ้เซตอย่างนี้มันเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเป็นตัวเต็นท์อย่างเดียวอะครับ
ตัวเต็นท์
94,000ครับ
94,000คือสามารถมีอุปกรณ์คานอะไรทุกอย่างแล้วสามารถตั้งเต็นท์ได้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็นตัวชุดคานท้ายกระบะก็
อ๋อ
69,000ครับ
อ๋ออันนี้เป็นชุดคานใช้กระบะแต่ถ้าตัวนี้เดี๋ยวๆมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ฮะก็คือ
ต้องตั้งข้างบนหลังคา
ลูกค้าต้องมีคานขวางก่อน
อ๋อ
ถ้ามีคานขวางแล้วก็สามารถตั้งเต็นท์ได้
อ๋อครับผม ผมขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยได้ไหม
ขึ้นดูได้ครับ
ครับผม ขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะ สายแคมปิ้งกรีดสลบแน่ เดี๋ยวขอดูไอ้ตัวนี้ก่อนขึ้นไปดูนี้ก่อน ขึ้นไปดูเต็นท์หน่อยสิว่าข้างในเต็นท์เป็นอย่างไรบ้าง
นักกีฬาต่อไปนะครับเป็น
อ๋อ
battle นะครับมาเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ว้าว วิวดีเหมือนกันฮะข้างบนนี้ เอาไปกางเต็นท์แล้วก็ สำหรับใครที่สายแคมปิ้งนะครับผม จะดู อันนี้ ยี่ห้อดังอยู่นะเห็นออกงานบ่อย ดูสิสามารถ กางได้เยอะเลย แต่จริงๆถ้าประหยัดหน่อยก็คือเอาไปกางกับพื้นนะไม่ต้อง <laughs> เอาไว้บนคานรถแต่ว่ามันก็ถ้าไปอยู่ในป่ามันก็ต้องหาที่สูงเพื่อความปลอดภัย
นะครับก็นักกีฬาจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ